อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสัปดาห์ของกิจกรรม LSS Event แล้วนั่นเองนะครับโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงนะสปอยเกี่ยวกับการอัปเดต Creature of Sonaria ครั้งต่อไปหรือว่าอัปเดตที่จะอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรใหม่บ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี TikTok หรือว่าเล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ก็มีการลงคลิปผ่านทางช่องทาง TikTok ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกด Subscribe เลยว่ากดติดตามกันด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเราไปรับชมสปอยการอัปเดตครั้งต่อไปของเกม Creature of Sonaria กันได้เลยครับอ่ะสำหรับในวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำการสปอยการอัปเดตหรือว่าชี้แจงรายละเอียดการอัปเดตครั้งต่อไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดตครั้งต่อไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาในวันเสาร์ที่จะถึงนี้หรือว่าในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเวลาก็น่าจะประมาณ เก้าโมงถึง สิบโมงเช้านั่นเองนะครับยังไงก็ติดตามได้ทางข่าวสารใน Discord ของเกมเลยนะครับหรือว่ารอชมการอัปเดตผ่านช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เกมอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาคุยเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับอัปเดตของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาทำการสปอยการอัปเดตในครั้งต่อไปก่อนนั่นเองนะครับว่าในวันพรุ่งนี้หรือว่าในการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยนะครับทางเกมจะอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับโดยหัวข้อหลักๆที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยนะครับ สองถึงสาม หัวข้อด้วยกันนะครับโดยหัวข้อแรกที่เราจะมาทำการพูดถึงกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหัวข้อเด่นของอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือกิจกรรม LSS Event นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรม LSS Event เนี่ยนะครับก็จะเริ่มขึ้นในสัปดาห์นี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งในกิจกรรม LSS Event เนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับการบริจาคเห็ดให้กับเกมนั่นเองนะครับซึ่งเกมเนี่ยนะครับก็ได้หาลู่ทางหรือว่าหาวิธีที่จะทำการลบเห็ดออกจากเกมนั่นเองนะครับซึ่งทางเกมได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากเห็ดภายในเกมเนี่ยนะครับมันเริ่มเยอะจนเกินไปนั่นเองทางเกมเขาก็เลยต้องการให้ผู้เล่นน่ะบริจาคเห็ดให้ทางเกมเพื่อที่จะกำจัดเห็ดออกจากเกมบางส่วนนั่นเองนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะมี creature อัปเดตเข้ามามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น วาย จี จี นะที่เป็น creature ที่อัปเดตเข้ามาในกิจกรรม LSS ในเมื่อปีก่อนนะครับแล้วก็ Auraron แล้วก็ Valkyrie นะครับที่เป็น creature ของกิจกรรม LSS เมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยนะครับในกิจกรรม LSS เนี่ยก็จะมี creature ใหม่ถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาในกิจกรรม LSS Event ที่เป็น Creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับก็คือเจ้า Glovaucus นั่นเองนะครับ Creature ตัวที่ สอง ที่ทางเกมจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม LSS เนี่ยนะก็คือ Xeternos นั่นเองนะครับก็คือเป็นปีศาจสายรุ้งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Creature ตัวสุดท้ายเลยที่ทางเกมทำการสปอยออกมานะครับเป็นไฮไลท์ของกิจกรรม LSS Event นะครับเรียกได้ว่าเป็นของรางวัลเทียบเคียงได้กับ Novus Warden เลยนะครับนั่นก็คือ Angelic Warden นั่นเองนะครับเป็น Warden ตัวใหม่นะที่เป็นธีม Angel หรือว่าธีมนางฟ้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Creature หรือว่า Warden ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกมเนี่ยทำการอัปเดตเข้ามาเลยนะครับซึ่ง Creature ตัวนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นหรือว่าไฮไลท์ของกิจกรรม LSS Event เลยนะครับซึ่งในกิจกรรม LSS Event เนี่ยนะครับก็จะมีการบริจาคเห็ดนะซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าเราเนี่ยต้องการของรางวัลชิ้นไหนนะแล้วก็เราเนี่ยต้องทำการบริจาคเห็ดให้ตรงกับจำนวนที่ทางเกมเนี่ยกำหนดมานั่นเองนะครับซึ่งจำนวนที่หนึ่งที่ทางเกมกำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นจำนวน ห้าสิบเค นั่นเองเราเนี่ยก็จะได้ Creature ที่ทางเกมเนี่ยจัดขึ้นในกิจกรรม LSS Event เนี่ยรางวัลแรกนั่นเองนะครับรางวัลที่สองเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเค หรือว่าแสนห้านั่นเองนะครับรางวัลที่สามเนี่ยก็คือ สามร้อยเค หรือว่า สามแสน นั่นเองนะแล้วก็รางวัลที่สี่เนี่ย สี่แสนห้าหมื่น เห็ดด้วยกันนะครับหรือว่า สี่ร้อยห้าสิบเค นะครับรางวัลที่ห้าเนี่ยก็คือ ห้าแสน หรือว่า ห้าร้อยเค นั่นเองนะครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือ เก้าร้อยเค หรือว่า เก้าแสน นั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละรางวัลของตามจำนวนแพ็กเกจเนี่ยนะครับทางเกมก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่า creature ตัวไหนเนี่ยนะครับอยู่รางวัลที่เท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่า สาม รางวัลแรกเนี่ยนะครับน่าจะเป็น creature ตัวเก่านะแล้วก็ สาม รางวัลหลังเนี่ยแล้วก็คือ สี่ถึงหกเนี่ยนะครับน่าจะเป็น creature ชุดใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวหรือว่าผมเดาเล่นๆนะครับยังไงก็ต้องรอทางเกมเนี่ยเปิดเผยออกมาอีกทีหนึ่งนะหรือว่ารอเกมอัปเดตเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆว่าของรางวัลในแพ็คไหนเนี่ยนะครับจะเป็น creature ตัวอะไรนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม LSS Event นะครับเพื่อนๆก็ต้องรอหลังเกมอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่ที่หลักๆทางเกมเปิดเผยออกมาหรือว่าสปอยออกมาเนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนที่สองที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็จะเป็นการ remodel ของเจ้าไซฮิงกาโร่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าไซฮิงกาโร่เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนโมเดลนะรวมถึงแอนิเมชันต่างๆของเจ้าไซฮิงกาโร่เนี่ยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับซึ่งเจ้าไซฮิงกาโร่เนี่ยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะเป็นอาริตามุกนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นภาษาของประเทศอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นมังกรสามหัวอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นมังกรพิษหรือว่ามังกรสีเขียวอะไรประมาณนั้นแล้วนะครับซึ่งรูปร่างของมันเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับรวมถึงเรื่องราคาของเจ้าไซฮิงกาโร่เนี่ยนะครับจาก Robux Shop เนี่ยนะครับจากราคาเดิมของมัน ห้าร้อย Robux ในการที่เราเนี่ยจะสามารถซื้อเจ้าไซฮิงกาโร่ในเวอร์ชันเก่าได้นะครับเจ้าไซฮิงกาโร่เนี่ยก็ถูกปรับราคาใหม่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางเกมเนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยราคาออกมาแบบแน่ชัดแล้วนั่นเองนะครับราคาของมันก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux เป็นราคาใหม่นั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งต่อไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะหลังจากทางเกมเนี่ยอัปเดตได้เลยนะครับเพื่อนๆเวลาอัปเดตก็คือเวลา เก้าโมงถึง สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเกี่ยวกับ รายละเอียดในการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากเพื่อนๆสนใจเติมเห็ดนะครับเพื่อเตรียมบริจาคในกิจกรรม LSS Event เนี่ยนะครับก็สามารถไปซื้อเห็ดนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราก็ได้เตรียมเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อกันไปแล้วนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเพื่อเตรียมเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับคิวน่าจะยาวนะครับเพื่อนๆหากใครไม่อยากรอคิวนานก็สามารถซื้อรอไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ